นี่มาดูนะครับ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบอบูรพาที่จอดรถก็เยอะนะครับ แล้วก็ มาซื้อบัตรตรงนี้ ก็ ผู้ใหญ่ 80 เด็ก 40 นะครับ แล้วก็ฝรั่งต่างชาตินะครับ ก็จะเป็น 220 นะครับ เด็ก 120 ประมาณนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วเข้าไปดูกัน มาวันอาทิตย์คนมันจะ พอสมควร แต่ถ้ามาวันเสาร์น่าจะเยอะ เพราะว่า บางคนเขามาเที่ยววันเสาร์กลับวันอาทิตย์ใช่ไหม แต่วันอาทิตย์ก็เยอะอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกัน สีสันแห่งท้องทะเล มีสนับสนุนด้วยนะครับ นี่ด้านบน เดี๋ยวมาดูกันปลา อันนี้ก็เหมือนแบบเราอยู่ใต้ท้องทะเลเลยนะเนี่ย ดูดิ ชัดมากอ่ะ แล้วเขาเลี้ยงดีมากดูดิ ดูเขาอยู่บนปะการัง แมงกะพรุน
ปลาแมงกะพรุน
ดูนี่แมง
กินมั่งลูก
นี่คือปลานวลจันทร์ทะเล
ปลานวลจันทร์ทะเลไม่มีเลย
มันเป็นลูกปลาอยู่ เอ๋ ปลาเข้ามาน้ำลึก อันนี้ปลาอะไรนะ ปลาสร้อยนกเขา ลายตรงนะครับกับปลา กระพงหางเหลืองโอ้ยที่อยู่บนจานปะเนี่ย อันนี้ปลากระพง เหมือนอยู่ มาอย่างเร็วเลย ก็มีปลาปลากระเป้า ปลากระเป้ามีพิษ มาแล้วมาแล้ว ปลากระเป้าเอา ปลากระเป้าเป็นปลาที่มีพิษ ร้ายแรงนะครับ ตอนนี้คนขายจะเยอะมากเพราะว่ามันเป็น เหมือนแบบเป็นอุโมงค์นะครับมันจะมีปลาน้อยใหญ่เต็มไปหมดเลยโอ้ยตัวใหญ่มาก
นี่ปลาฉลาม ตัวนี้
อันนี้เข้าสู่โซนใหม่ เข้าสู่โซนใหม่ อันนี้โซนใหม่ โอ้
มันไม่ไหวมั้ง
เออมันไม่ไหวมันไม่ไหว
มันง่วงนอน
มันง่วงนอน มิงซัวมันง่วงนอน
เฮ้ยปลากระเบน
ไม่ใช่ปลาดาว
หนูอยากจับ เฮ้ย
นู่นน่ะใช่ไหม โอ้ยมันทำอะไรอยู่อ่ะ
หอยเม่น
ไม่รู้สิ
โอ้ยมันขยับได้ด้วยดินี่
ขอลองยืนดูสิ
ได้แต่ว่าข้างบนมันจะมองไม่ค่อยเห็น
อันนี้เป็นตัวอะไรวะเนี่ย ใกล้ๆกับปลาดาว
อีกตัวหนึ่งพ่อ
โอ้งั้นเราไปดูฝั่งนี้กันบ้างไหม ไปไหมไปดูฝั่งนี้กันบ้าง
ดูต้องดูแนวเนี้ยแหละมันถึงจะชัดแต่ดูข้างบนมันไม่รู้เรื่อง ป่าชายเลนนะครับ ต้นน่าจะเป็นต้นโกงกาง ต้นนี้มันจะช่วยกันดูดซับ ความรุนแรงของคลื่นพายุ คลื่นน้ำทะเลที่ซัดเข้าฝั่ง ถ้าเราไม่มีป่าชายเลนเนี่ยมันจะไม่สามารถ ทำให้ชายฝั่งเราหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับเห็นไหมว่าต้นโกงกางมันก็เหมือนเป็นรากที่เส้นใหญ่ๆเอาไว้ยึดโยง ดินรอบๆนะครับยิ่งมีเยอะเท่าไหร่แผ่นดินเราก็จะมี อยู่เยอะเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นปลาปักกระเป้าทั้งนั้นเลย ดูดิ เป็นปลาที่มีพิษทั้งนั้นนะครับไม่สามารถรับประทานได้ หรือมันรับประทานได้แต่ว่าต้องมีเชฟที่ ผ่านการฝึกฝนในการดึงเส้นพิษออก เราไม่จำเป็นต้องไปดำน้ำเลยเนาะคือดูแค่นี้ก็อันนี้แล้วอะ แค่นี้ก็ พอแล้ว ไม่ต้องไป ลุกลานเขานะครับให้เขาอยู่แบบ ระบบนิเวศของเขาเนี่ยดีที่สุดแล้วครับ นี่คือสัตว์น้ำใต้ทะเลลึก นะครับที่เราหากันนี่อันนี้ที่เพิ่งเป็นข่าวไปนะครับ ปลา ออฟิศ ตัวนี้มันจะเหมือนแบบเป็น ตัวของอ่างนะครับเห็นปะ มันจะเป็นทรงแท่งนะครับทรงกระบอก เราก็ให้ทุกคนเดิน วนนะครับ ลงไป นะครับดูแค่นี้ก็ อันนี้แหละครับได้ศึกษาระบบนิเวศของใต้ท้องทะเลโดยการที่ไม่ต้องไป ดำทะเลไป รบกวนเขา อันนี้เป็นโอ้โหอุโมงค์ ในราคา 80 บาท ผู้ใหญ่เฮียว่าคุ้มมากๆ นะครับ เพราะว่าถ้าไปดูอควาเรียมอื่นอ่ะที่มีแบบในกรุงเทพแพงๆอ่ะโอ้โหก็หลายนะ แต่อันนี้คือมันคุ้มอ่ะนะครับ ก็ควรจะมาเที่ยวกันนะครับ มาแถบชลบุรีก็แวะมาบอบูรพานะครับ โอเค วันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เกือบ10 นาทีตลอดทางคิดดูว่าถ่าย10 นาทีนะ เยอะมากสถานที่เดินไกลมากนะครับ ก็ถือว่าคุ้มจริงๆนะ มา ดูกันเดี๋ยวลงในทุกแพลตฟอร์มของช่องนะครับเฮียตี๋ Amintv สวัสดีครับ